อันนี้เราก็มาเที่ยวนะคะ โอ้โห ไม่ได้แต่งตัวเต็มนานมาก ประมาณแบบนานอะเป็นเดือนอะเออ วันนี้เราก็แต่งตัวเต็มนิดนึงอะไรอย่างงี้ ดูสิ ดูดู